พระศุกร์ย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนลัคนาเมษพฤษภมิถุนและกรกฎก็มาฟังกันดูนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ แบบละเอียดลึกซึ้งเพื่อวางแผนชีวิตในปี หกเก้า นะครับ ก็ติดต่อมาได้ณที่นี้ได้เลยนะครับ ลัคนาแรกนะครับ ลัคนาเมษครับ เจ้าเรือนการเงินพระศุกร์นะครับกับเจ้าเรือนปัตตนิก็คือพระศุกร์เหมือนกัน ไปกุมอยู่ในเรือนสุภะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรครับ มหาจักรกว่าจะฟักตัวได้เป็นใหญ่กว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันฉงเฉง เป็นจังหวะในการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความรักครับ ใครที่กำลังแอบชอบรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเพื่อน หรือใครก็ตามแต่นะครับ ที่ตอนนี้ยังไม่ได้คบกันนะครับ ชวนเขาครับ แล้วก็ตีสนิทเขาพาเขาไปเที่ยวนะครับ ลงทุนไปกับเรื่องของความสัมพันธ์ครับ เพราะว่าปัตตนิตกสุภะเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการสารภาพรักนั่นเอง แต่ก็ต้องใช้เงินในการลงทุน มหาจักรเนี่ยก็หมายถึงมันต้องพยายามมันไม่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณพยายามมันจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ทีนี้ในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านทัวร์ด้านไกด์เนี่ยก็จะได้เปรียบมากในช่วงนี้เช่นกันครับต่อไปลัคนาพฤษภครับ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนตนุนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริ คือสองเรือนนี้นะครับ ตนุกับอริไปกุมเรือนมรณะ คนที่มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไกล หรือจะไปต่างจังหวัดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างสูงเนี่ย คุณต้องระมัดระวังหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงยานพาหนะชำรุด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณประมาทนะครับ อย่างเช่นคุณดื่ม แล้วคุณก็ขับรถ แล้วคุณก็เมาอะไรก็ตามแต่นะครับ ต้องระมัดระวังให้ดีๆ รวมถึงการมีอะไรกันที่สาธารณะ อย่างเช่นมีกันในรถหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คือความลับมันจะเปิดเผยนะครับมันจะมันจะหลุดนะครับ แล้วก็มันจะเจอเรื่องของกฎหมายและอะไรต่างๆนานาที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนพฤษภต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ ต้องเซฟตัวเองนิดนึงนะครับ ลัคนาต่อไปคือมิถุนครับ พระศุกร์เนี่ยเล็งลัคนาของคนมิถุนได้เกณฑ์ที่เรียกว่าเอกนระอุดมเกณฑ์ และยังได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอีกด้วยนะครับ คนลัคนามิถุนนะครับ ทางด้านของการเงินการลงทุนเจ้าเรือนปุตตะคือพระศุกร์กลุ่มเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือสัญญา การเซ็นสัญญา partnership รวมถึงการซื้อหุ้น การถืออะไรบางอย่างในระยะยาวรวมถึงประกัน ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ เป็นจังหวะในการตัดสินใจที่ถูกต้อง เจ้าเรือนพระศุกร์เนี่ยเป็นวินาศนะครับ ไปกุมเรือนปัตตนิเช่นกัน ผมว่ามันจะมีเรื่องของการปาร์ตี้เมามันเฮฮาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่เยอะนะครับ ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมาได้นะ อันนี้ อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแม้ว่าศุกร์เล็งจะเป็นอุดมเกณฑ์ แต่ก็ได้เกณฑ์เป็นพินทุบาทเช่นกัน ซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่สาม หรือเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆในเรื่องนี้ อย่าลืมป้องกันนะครับ ลัคนาสุดท้ายคือกรกฎนะครับ เจ้าเรือนพระศุกร์คือเรือนพันธุและเรือนลาภะครับ ไปตกอยู่ในเรือนอริครับ คนกรกฎมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนครับ มีเกณฑ์ติดบ้าน มีเกณฑ์ที่จะทำงานอยู่ที่บ้าน มีเกณฑ์ที่จะอ่านหนังสือสร้างชีวิต หรือว่า หาความบันเทิงอยู่ที่บ้านนะครับ บางคนก็ไม่ได้เน้นออกไปเที่ยว แต่เน้นเล่นเกมอยู่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าทายไปในเชิงที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นบางคนคาดหวังว่าจะได้ไปเที่ยวนะครับ แต่กลับโดนยกเลิกซะงั้น หรือว่าโดนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนใจในอะไรก็ตามแต่ จะได้ไปอันนู้น แต่ก็เปลี่ยนไปเป็นไปอันนี้แทนอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเจอความผิดหวังเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับ